จาริกธุดงค์นะครับ เราพุทธศาสนิกชนก็น้อมจิตน้อมใจเอาพร
ดอกไม้เดี๋ยวไว้พระพุทธนะครับ เดี๋ยวดอกไม้
สำเร็จสำเร็จ
พี่เดี๋ยวดอกไม้มา
ถวายเสร็จไว้พระพุทธ
ธรรมนะครับให้
จะบูชาพระ
อ่าเดี๋ยวพี่นัน
ถึงเป้าหมาย
อ่าพี่นันมาพอดีนะครับ
ให้ถึง สำเร็จมรรคผลที่ท่านปรารถนาที่ท่านปฏิบัติ
นี่ฮะแม่นำดอกไม้มานะครับ
ก็ ก็คือเป็นการให้กำลังใจหลวงตานะครับหลวงตาก็ให้กำลังใจพวกเราให้พรนะครับก็ขอทุกท่านทุกคนนะครับ
สาธุครับ
น้อมจิตน้อมใจนะครับอำนวยพรให้หลวงตาท่านจาริกธุดงค์กับพระภิกษุที่ ท่านเดินทาง
ครับเอาเป็นน้ำมนต์เลยครับเอาเป็นน้ำมงคลได้เลยนะครับ
ในครั้งถึง เป้าหมาย
แพ็คใหญ่ๆแบ่งไปได้เลยครับแบ่งไปให้ลูกให้หลานทานกันครับที่เหลือไว้วัดนะ
ตั้งใจไว้
เอาไว้ในรถ
ครับ
เดี๋ยวผมเก็บไว้ยกมา
เออพี่ก่อน ยกเลยครับยกไว้เลยนะครับยกไว้เลย อ่านี่ฮะหันมาหาตาจันหน่อยฮะหวัดดีฮะตาจันครับ อ่า ไว้ที่ตาจันก่อน กระเป๋าตังเอาเก็บก่อนครับคุณแม่เอากระเป๋าตังเก็บก่อนนั่นแหละครับขอบคุณมากครับกระเป๋าตังนะฮะเงินนะครับกระเป๋าถือเอาหลบข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นบาปกับเรานะครับ แม่ นะฮะเข่งของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยเก้าใบติดอยู่ที่ใครดูไลฟ์สดอยู่ฝากหน่อยฮะช่วยขับรถเอามาคืนหน่อยไม่งั้นวันนี้ต้องซื้ออีกสองสามพันนะฮะ เดี๋ยวของถวายเสร็จแล้วช่วยยกไปไว้ข้างในเลยนะครับยกไว้ในศาลาเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะ นี่ก็ผมใช้โทรศัพท์ของเสวิไลฟ์สดอยู่นะฮะโทรศัพท์ของผมนี่พังไปสองเครื่องแล้วนะฮะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนี่พังไปแล้ว ต้องใช้ iPhone สิบเอ็ด ของเสวิ อ้าวใครจะบริจาค iPhone ก็รับนะ อันนี้อันนี้จะรับเครื่องนี้ไง ใกล้พังแล้ว สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามรับชม Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะครับ หกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้เรายังอยู่กันที่วัดเขาดินตำบลวังพงอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ นะครับ สุดชายแดนของเปอปานบุรีแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่หัวหินแล้วนะฮะ อีกไม่กี่นาทีนะฮะหลวงตาบุญชื่นก็จะเริ่มออกจาริกธุดงค์ต่อนะครับโดยใช้เส้นทางนะครับจากหน้าวัดเลี้ยวซ้ายเข้าเพชรเกษม มุ่งหน้าสู่อำเภอหัวหินนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกันหน่อยเดี๋ยวมาขอบคุณโรงทานกันหน่อยฮะสวัสดีครับผมเนี่ยนำโรงทานมาต้องบอกว่าตั้งแต่ท่านออกจาริกธุดงค์เนี่ยมาภาคใต้เริ่มจากจังหวัดภูเก็ต นี่เป็นโรงทานแรกนะครับของภาคใต้
รู้ไหมว่าฉันตั้งใจยังไงรู้เปล่าเมื่อวานนะพอฉันได้ยินห้าโมงนี่ฉันน้ำตาฉันร่วงฉันร้องไห้
ประทับใจยังไงฮะ โอ้โห
พูดกันแล้วฉันก็บอกว่า
อนุโมทนาบุญด้วยครับคุณแม่
ฉันอยากจะร่วมบุญกับแกยังไงเมื่อแกไม่รับสตางค์ฉัน
อ่า
ฉันก็เลยต้องตัดสินใจว่าเช้าเนี้ยมันหนาวอ่ะ
ลูกศิษย์ก็ไม่ได้นะบอกเฮ้ยหลวงตาบุญชื่นไม่รับตังค์จะมาฝากลูกศิษย์ก็ไม่ได้ถ้าคนไหนรับตังค์นี่ไม่ได้นะ
พูดอ่ะ มันก็ใช่อะสิฉันรู้ไม่บริสุทธิ์ก็รู้แล้วอ่ะ
ไม่ได้เลยนะ
ฉันรู้ฉันก็ผ่านเขาฉันฉันดูมาเป็นปีแล้ว
นี่ฮะนี่สุดยอดแล้วนะฮะเป็นโรงทานแรกขอชื่นชมนะฮะ
ดูมานานแล้วตั้งแต่เริ่มแรก และฉันภาวนาว่าเมื่อไหร่ที่ฉันจะได้ทำบุญกับท่าน
อืมสาธุ
ฉันพูดว่าอย่างนั้นแล้วฉันก็รู้ว่าเอาลูกไปซื้อซื้อซื้อมาฉันตามก็ต้มกุ้ยเรื่องบ้าง
นี่ ปกติแล้วนี่เปิดร้านอยู่ไหมฮะ
ไม่เคยได้เปิด
ไม่ได้เปิดเลยแต่ทำอร่อยจังอะโอ้โหนี่บรรยากาศดูหน้าตาฮะก่อนผมนี่กินไปแล้วเมื่อกี้สองถ้วยเลยนะฮะ
ฉันอยากจะทำฉันก็ทำ ฉันอยากจะทำก็ทำ เพิ่มได้นะใส่ถุงไปตามชาวบ้านนะ
โอ้โหนี่กุ้งเป็นกุ้งเลยนะ
แต่กุ้งเป็นกุ้งเพราะกุ้งมันยังไม่ได้ยำ
โอ้ตัวใหญ่จริงๆนะฮะ อ่ะขอบคุณมากๆนะฮะอันแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรฮะอยู่ที่ไหน
ชื่อป้าเหยา
ป้าเยาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ คนน้อยล่างอะตำบล ปานบุรีนี่แหละ
อยู่ปรานบุรีเนี่ยแหละแหมเป็นหน้าเป็นตาของชาวปรานบุรีประจวบมากๆเลยคุณป้าเอ้าขอบคุณมากนะฮะเป็นตัวแทนของคณะติดตามแล้วก็ตัวทุกท่านนะขอบคุณมากนะครับมา
อ่าทีนี้
ป้าเยานะครับ โอ้โหจิตใจงดงามจริงแหมผมนี่รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่านี่เป็นโรงทานแรกนะฮะขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
เป็นโรงทานแรกเลยนะฮะตั้งแต่มีมานะครับ ใครจะเลียนแบบก็ได้นะฮะไม่ได้ สงวนลิขสิทธิ์นะฮะ มาอีกสักครู่หนึ่งนะฮะหลวงตาท่านก็จะ ออกจาริกธุดงค์แล้วนะฮะ โอ้โหนี่วนเป็นงูอยู่ในศาลาเลยนะครับแหมได้ชมหน้ากันหน่อย สวยหล่อขนาดไหน โอ้โหนี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงก็มา แหมทนุบำรุงพระพุทธศาสนากันตั้งแต่เยาว์วัยนะฮะปลูกฝังกันเป็นอย่างดีนะฮะขอชื่นชมด้วย นี่ฮะภาพบรรยากาศนะฮะ เราดูแค่นี้พอนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยว รอหลวงตาท่านเดินธุดงค์ก่อนนะฮะ รอสักครู่หนึ่ง ในเส้นทางวันนี้ก็แจ้งไปแล้วนะฮะเดี๋ยวใช้เส้นทางมุ่งหน้าหัวหินนะฮะ หกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินเจ็ดโมงฮะ ท่านก็น่าจะออกจาริกธุดงค์ เดี๋ยวรอบาทก่อนนะครับพี่นันกำลังไปล้างบาตรอยู่นะฮะ เดี๋ยวหาไม่เจอด้วยพี่นันไปล้างบาตรตรงไหนจะพาไปดูล้างบาตรซะหน่อย โอ้โหนี่ตอนนี้แถวยาวไปถึงนู่นแล้วนะฮะ โอ้โห เอ้าเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็มาอำนวยความสะดวกให้พี่ดิวกับกู้ภัยยัง
ก็มันย้องเมื่อวานเลยไงเดี๋ยวนะ
เขาไม่ได้เดินมาใช่ไหม
นี่กู้ภัยของปาน
ไม่ไม่มีของสว่างหัวหินมา
อ่าหัวหินเดี๋ยวมารับที่รอยต่อตอนนี้ของปานอยู่ครับ
ยังไม่มา ไอ้เขาบอกมันนัดมาที่วัดหกโมงแล้วเนี่ย
จะมาเนี่ยเมื่อกี้ผมคุยกับ
อันนี้สว่างแผ่ไพศาลใช่ไหม
ใช่ผม
อ๋อ
คุยกับนายอำเภอปาน
อ๋อคุยกันในอำเภอแล้วใช่ไหม โอ้อากาศวันนี้นี่เป็นไงฮะคุณวิ บรรยากาศเป็นไงบอกหน่อย สดชื่นอากาศเย็นนะ นี่เหมือนอยู่ผมอยู่เชียงรายเลยนะตอนแรกผมตื่นมาผมนึกเฮ้ยบ้านผมเหรอวะเนี่ยไม่ใช่เว้ย
ยืนอยู่บนเนินเขาอะ
เหมือนยืนอยู่บนเนินเขาเขาจริงๆตรงนี้นะฮะ โอ้โหอากาศดีจริงๆนะฮะวันนี้นี่แต่ไม่ต้องห่วงฮะแดดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่น้องชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับหรือพี่น้องชาวหัวหินเนี่ยรออยู่ใครก็ได้ช่วยขึ้นไปบังพระอาทิตย์ให้หน่อยนะแดดจะได้เบาๆหน่อย นะฮะหลวงตาจะได้ไม่ร้อนมากนะฮะ <laughs> อ่านี่ฮะภาพบรรยากาศเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง ยังรอบาทอยู่โอ้โหนี่ลมมาแล้วนะฮะ ไม่ต้องไปตามเลยมากันแล้วลมแต่ฝนไม่ต้องมานะ ไม่ได้ดิถ้าโดนฝนนี่เดี๋ยวกินคนกินกระท่อมก็เดือดร้อนเนี่ยโอ้โหไม่ได้หนาว ไม่ได้เลยคนกินกระท่อมด้วยเนี่ย อ่าหยอกกันเล่นนะฮะพอดีคุณวิเขาเป็นเบาหวาน นะก็ต้องกินกระท่อมมาหน่อย วิยุใช้ช่องเดิมเนาะใช้ช่องเดิมใช่ไหม ท่านกำลังกราบพระพุทธแล้วนะฮะ พี่วิพี่วิ รถให้จันไก่อะวิยุอะ รถผม เดี๋ยวนั่งรอเลยครับนั่งรอตามแถวเขาเลยครับเนี่ยตอนนี้หางแถวไปอยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้ตอนนี้ไม่มีที่ละ อยู่เบาะหน้า ใช่ครับใช่ครับเนี่ยครับเดี๋ยวต่อแถวเลยครับ ไม่ทันแล้วทันครับแต่ว่าต้องต่อแถวนะครับ ตรงนี้รู้สึกจะไม่ได้แล้วนะเขาเต็มแล้วอ่ะ ต้องไปต่อหางแถวแล้วล่ะครับ ครับอนุโมทนาบุญนะครับแต่ต้องต่อหางแถวถ้ามาต่อตรงนี้เดี๋ยวเขาด่าเมียพ่อแน่ดูแล้วเพราะว่าแถวเขาเต็มหมดแล้ว อ่ะสายไปสายมามาชมพระพุทธกันดีกว่าเอ้ามาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาช่วงจังหวะที่รอหลวงตาบุญชื่นนะครับ อ่านี่ฮะพระวัดนี้นี่ ต้องบอกว่า สาธุนะฮะงดงามจริงๆนะฮะโอ้พระเยอะมากนะครับจันไก่วิยุอยู่ตะตะตะวินะ โอ้โหนี่หางแถวยาวไปถึงข้างล่างแล้วนะครับ อ้าวมาแล้วฮะกู้ภัยสว่างสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมานี่เป็นสว่างหน่วยไหนครับเฮียเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย
ระวังไฟไปสารปราณบุรีครับ
สว่างแพไพศาลปานบุรี
ครับ
โอ้นี่ที่มีเจกชาวลิตใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
ฝีปากกล้าใจถึงพึ่งได้ฮะ แม่นี่แน่นอนนะฮะ สว่างแผ่ไพศาลนะครับ มาอำนวยความสะดวกกันในขบวนมาเป็นจิตอาสากันนะครับวันนี้ วันนี้มากี่คันครับเฮียครับ
มาสองคันครับ เพราะเดี๋ยวจะมีสว่างหัวหินมารับช่วงต่อตอนรอยต่อครับ
สองคัน อ๋อเดี๋ยวมีสว่างหัวหินมาด้วยเนาะ
ครับ
ครับผม นี่ฮะเจ้าที่จิตอาสานะครับ มูลที่สว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานนะฮะของปานบุรี สว่างแผ่ไพศาลนี่ผมรู้จักคนหนึ่งนะรู้จักเจกชวลิตอยู่ เวลามาทีไรก็พาไปกินข้าวฟรีตลอดเลยนี่วันนี้ยังไม่ได้เจอกันเลยนะฮะ ไม่กล้าโทรหาเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าว เพราะว่ากินข้าววัดอิ่มแล้วนะฮะตอนนี้ สรุปเข่งเราหายหมดเลยนะ ไม่ใช่ของวัดหมดเลยของเราหายไปแล้วเก้าใบ เอา ฝากพี่น้องประชาชนด้วยคนไหนเอาเข่งผมไปเนี่ยผมเครียดเลยนะเนี่ยเก้าใบของผมนี่ซื้อมา
เมื่อวานพายเก้าใบ
สองพันกว่านะ
หายหมด
หายหมดเลยโอ้ไม่เข้าใจเหมือนกันมีเท้าเดินมาหรือเปล่า
มันประมาณว่า
ไม่ไม่หรอกไม่มีใครขโมยหรอกแต่ว่า
เป็นของศักดิ์สิทธิ์ ไม่รู้ลืมที่ไหน
ลืมคงจะลืมไว้เฮ้ยแค่เข่งไม่ต้องเอามาคืนก็ได้ที่ไหนได้สามพันนั่นนะทำเป็นเล่นไหม ฟักทุกรอบไม่ไหวนะ
ตั้งแต่มาจากภูเก็ตนี่หมดไปแล้ว
เปลี่ยนไปหมดกี่รอบแล้วฮะ
สามสิบสี่สิบใบแล้วครับ
สามสิบกว่าใบแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่นะฮะเดี๋ยวก็ถูกหวย ได้ครับเอาเอาแจไป
อะไร โทรหาแล้วโทรหาจัน
เอาวางไว้ตรงเบาะหน้าเลยเดี๋ยวผมเก็บเองไม่เป็นไร ระวังงูกัดนะรถผมอะ
อ๋อ อ่ารับแจ้งกับ พระมิ่งมงคล
พระมิ่งมงคล
หกล้อ หกล้อครับ
พระมิ่งมงคลนี่คืออะไรฮะ
ปลาทุมพรภูเก็ต
อย่าพูดให้ตัวเองรู้คนเดียวเดี๋ยวให้พี่น้องประชาชนเขารู้ด้วย
รถพระใหญ่มิ่งมงคล
รถหกล้อจากพระใหญ่
มิ่งมงคล
มิ่งมงคลโดยป๋า
สุพรภูเก็ต
สุพรพระใหญ่ภูเก็ต ในหัวใหญ่นะฮะ
นำหกล้อสนับสนุน
ผมก็ต้องเอ่ยชื่อบ่อยหน่อยอัดฉีดแบนผมมาขวดหนึ่งแล้วก็ลิโพมาขวดหนึ่งนะฮะ
หกล้อสนับสนุนสองคัน
สองคันวันนี้เยี่ยมมากนะฮะฝากขอบคุณด้วย
ถึงนครพนมนะครับ
ถึงนครพนมตลอดเลย ตลอดไหม
ตลอดครับตลอด
ตลอดนะไม่วงไม่แวะไหนนะ
ก็มีบ้าง
มีบ้าง <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
คนขับคนขับรูปหล่อด้วย
อ๋อคนขับรูปหล่อด้วย
แวะทุกที่
อ่านี่ฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง รออาจารย์นันกำลังจะ อ๋อมาเรียบร้อยแล้วฮะท่านละจัดไก่เรียบร้อยแล้วไปครับผม เบาะหน้าเด้เบาะคนขับ ได้เด้ เบาะคนขับ เบาะคนขับเบาะเดียว วางเบาะคนขับเลย อ้าวเสียงดังรบกวนไปต้องขอทานอภัยด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวหันภาพไปตรงอื่นก่อนท่านกำลังคลองผ้านะฮะ อ้าวแจ้งพี่น้องประชาชนในเส้นทางวันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ได้ที่ฝ่ายปกครองนะครับถามกันไปเลยนะฮะว่าจะไปเส้นทางไหน แล้วก็ถามกันได้ที่เจ้าที่หน่วยกู้ภัยที่มาในขบวนรวมถึงเรียกถามคณะติดตามได้ทุกคนนะฮะ สำหรับทั่วไทยนิวเนี่ยหลายคนก็โทรมาวันหนึ่งร้อยกว่าสายเมื่อวานนี้ร้อยสามสิบเก้าสายพอดีเลย เลขสวยมากๆเลยนะฮะอันนี้ไม่ได้ให้หวยนะฮะอย่าไปแทงหวยกันนะ
นี่หัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมนะฮะโอ้หันกล้องไม่ได้หลวงปู่กำลังจะคลองผ้าอยู่นะฮะอย่าเพิ่งถ่ายท่านนะครับท่าน กำลังคลองผ้าอยู่ โอ้โหนี่ผมไม่ได้เห็นเลยเนี่ย สายกล้องไปสายกล้องมามาหันมาหาคุณพี่คนนี้หน่อยโอ้นี่มองข้ามไปได้ยังไงเนี่ย ยืนเด่นเลยนะฮะอ่าเราก็ไม่ได้มอง นี่โอ้โหนี่คนหนึ่งเด่นเลยเสื้อแดง เสื้อเฉพาะเสื้อนะที่สีแดงใช่ไหม <laughs> ให้หยอกหยอกเฉยๆนะไม่เกี่ยวกับการเมืองนะเดี๋ยวเข้าใจกันผิด
แกจำวัดอยู่ที่นครพนมใช่ไหม
ครับผมที่พักสงฆ์
วัดอะไรอ่ะ
ที่พักสงฆ์ของหลวงตาบุญชื่นบ้านเสาเล้าใหญ่ ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์ ไปโพนสวรรค์ไปถามคนแถวนั้นเอา
เคยไป ไอ้นี่สร้างวัดอะไรอะโพโพอะไรสวรรค์
อืม อ้าวโอ้โหนี่คุณตั้มดำซิ่งมาแล้วนะฮะ หนุ่มใหญ่เมืองบุรีรัมย์ หายไปไหนมาฮะวันนี้ไม่เห็นมานำเสนอ
มื้อนี้ เป็นเป็นไผมื้อนี้เป็นหวัด
เดี๋ยวดีไปไหนเราเข้ากล้องก่อนดิเป็นหวัดเป็นหวัดหรือเป็นโควิดเอาให้แน่มาแตะตัวผมด้วย สวัสดีฮะคุณบ่าวถินฮะ วันนี้ตื่นกี่โมงครับ
ตื่นตีสองกว่า
วันนี้ยูทูบช่อง
ตีสองกว่า
ยูทูบ รูปหล่อนะครับ
ช่องไหนฮะเดี๋ยวบอกหน่อยดิเราเชียร์กันหน่อย
บอลสินสายแน่ครับ
ชื่อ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 อะไรชื่อช่องอะไร
ผมช่องบ่าวถิ่นถิ่นผู้ไทยครับ
บ่าวถินถิ่นภูไทยอ้าวคุณวิเก็บค่าโฆษณาเข้าเพจด้วย
ถ้า ถ้าถ้าถ้าเรียกคร่าวๆอ่ะบ่าวสินสายไหนครับสายสายฮาเนาะ
<laughs> เอาถินใส่
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ก็มา มาช่วยอยู่นะครับเป็นคณะติดตามนะครับในภาคใต้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วก็ข้ามไปสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแน่นอนนะครับ ฉะนั้นในปีนี้เราจะต้องบอกว่า คณะติดตามปีหกสี่และหกห้านะครับนี่ อ่ะอีกไม่กี่นาทีแล้วนะฮะท่าน จะออกธุดงค์แล้ว อ่าอาจารย์ไก่ละหารทรายเป็นไงฮะเมื่อคืนนอนหลับไหม
หลับครับ หลับสนิทเลยครับ
หลับสนิทเลยนะฮะ
ไม่ต้องห่วงเลยครับ
แล้วนี่หน้ากากอนามัยของใคร
หน้ากากอนามัยของเนี่ยเอาไว้ให้ประชาชนนี่แหละครับผม
อ๋อเยี่ยมจริงเลยนะฮะไว้แจกใช่ไหมเดินแจกนำหน้าใครไม่มีเราก็ให้
แจกครับแจกครับแจกแจก ได้ฮะได้
ไม่ขายนะ
ไม่ได้ขายครับไม่ได้ขาย
ครับผม
สามชิ้นห้าบาทเหรอ
นะฮะ
เขาบอกไม่ขายมาสามชิ้นห้าบาทปกติก็ขายชิ้นละสิบ
ก็คือที่เขาซื้อมาเท่าไหร่เราไม่ทราบแต่เราแจก
โอ
เออ
ครั้บ
ครับ
แจกเพราะว่า
เพราะว่าเราต้องช่วยกันนะครับเราต้องไปได้
ป้องกันอะไรป้องกันอะไร
กันโรคโควิด สิบเก้า นะ
เขาเรียกอะไรเขาเขาเรียกอะไรชื่อมันจริงๆเขาเรียกอะไร
อืม
นะกระดาษมัดเชือกครับ
อ่านี่สองคนนี้เหมือนจะตีกันนะฮะอ่านี่นี่มาจากไหนแนะนำตัวกันหน่อยหลายคนไม่รู้
ผมมาจากละหันทรายครับสวัสดีครับละหันทรายนะจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมไก่ละหันทรายครับตา
จริงดิ
อืม
ไก่ละหันทราย
จริงดิ
จริงครับ
อ้าวเขาไม่เรียกไก่ดำอ่ะ
จักริดทองขาวครับ
เขาไม่เรียกไก่ดำ
ชื่อจักริดทองขาว
ใช่ครับ
เขาไม่เรียกไก่ดำ
เก็บค่าโฆษณาด้วยนะ
จักริดทองขาว
เฮ้ยเขาเรียกไก่ดำ
เบอร์มาตรฐานและทั่วไทยนิวก็จะเป็นคนโปรโมทฮะดีมาก
นะฮะ
นั่นแหละ
โปรโมททุกวันฮะนี่วัดเขาดินตำบลวังพงอำเภอปราณบุรีจังหวัด
เลยนะ
นี่แหละตัวไทยนิวสายป่วน
ประจวบ วัดนี้นี่ต้องบอกว่าโอ้โห บารมีหลวงพ่อนะครับ
ก่อน ทาง
เยอะมากเพราะว่า
ทางทาง
สร้างไว้เยอะจริงๆนะฮะ ต้องบอกเลยนะฮะผมไม่ได้พาไปชมข้างหลังนะฮะเพราะว่าผม ไม่มีเวลาเดินไปนะฮะปวดขานะครับโอ้โหแต่ต้องบอกว่าเยอะจริงๆเมื่อวานผมลงรูปไปในเพจแล้วนะฮะ สวยงามจริงๆ วันนี้ในเส้นทางใครรู้ตัวว่าเป็นโควิดก็ไม่ต้องมาใจบุญนะนะอยู่บ้านกันเลยนะฮะ เดี๋ยวบอกว่าผมติดโควิดผมมากราบได้ไหมไม่ต้องกราบอนุโมทนาบุญเอา รู้ว่าอยู่กลุ่มเสี่ยงไปมั่วสุมนะฮะ ร้านเหล้าสถานบันเทิงก็ไม่ต้องมาเลยนะฮะ นะรถเตรียมพร้อมแล้วนะฮะเนี่ยรถที่ ขับตามหลวงตาบุญชื่นคันแรกปีนี้นะครับมาไม่ใช่ปีนี้ธุดงค์รอบนี้เนี่ยเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์ของเสวิเชียงรายบุรีนะครับหกหนึ่งแปดสองหลายคนถามทะเบียนมาผมรำคาญมาก บอกแล้วว่าหลวงตาบุญชื่นไม่ได้ให้หวยผมก็ไม่ได้ให้หวยแต่หวยก็ดันเสือกออกหกหนึ่งแม่ แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็ออกแปดสองอีกโอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังเลยไม่รู้จะออกอะไรกันหนักหนา นะดูว่าสนทนากันอยู่นะฮะ เอาอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวพูดไร้สาระกันไปก่อนเดี๋ยวค่อยรับบุญกันนะฮะให้ชมบรรยากาศสดๆนะหน้าวัดเขาดิน ก็เป็นชายแดนของ เอ่ออำเภอแล้วนะฮะเดี๋ยวไปอีกหน่อยหนึ่งก็เข้าสู่หัวหินแล้วนะฮะ อ่ะขณะนี้ท่าน เริ่มเดินธุดงค์แล้วนะฮะ ทานแล้วครับ ครับ มาแล้วครับท่านเริ่มออกจาริกธุดงค์แล้วนะฮะ หกนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะฮะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะหลวงตาบุญชื่นเริ่มออกจาริกธุดงค์แล้วนะฮะ สิ่งของที่ถวายนะครับเดี๋ยวช่วยกันยกตั้งไว้เลยนะครับ ของที่มาถวายท่านนะครับเดี๋ยวยกตั้งไว้เลยนะครับ
ก็ในขณะนี้หลวงตาก็กำลังจาริกธุดงค์นะครับ เราพุทธศาสนิกชนก็น้อมจิตน้อมใจน้อมพี่น้องท่าน
ดอกไม้เดี๋ยวไว้พระพุทธนะครับเดี๋ยวดอกไม้
จาริกธุดงค์
พี่เดี๋ยว
ถวาย
ปฏิบัติ
ดอกไม้มา
เสร็จไว้พระพุทธ
ธรรมนะครับให้
จะบูชาพระ
อ่าเดี๋ยวพี่นัน
ถึงเป้าหมาย
อ่าพี่นันมาพอดีนะครับ
ให้ถึง สำเร็จมรรคผลที่ท่านปรารถนาที่ท่านปฏิบัติ
นี่ฮะแม่นำดอกไม้มานะครับ
ก็ ก็คือเป็นการให้กำลังใจหลวงตานะครับหลวงตาก็ให้กำลังใจพวกเราให้พรนะครับก็ขอให้ท่านทุกคนนะครับ
สาธุครับ
น้อมจิตน้อมใจรับอำนวยพรในการจาริกธุดงค์กับพระภิกษุที่ ท่านเดินทางไป
ครับเอาเป็นน้ำมนต์เลยครับเอาเป็นน้ำมงคลได้เลยนะครับ
เป้าหมาย
แพ็คใหญ่ๆแบ่งไปได้เลยครับแบ่งไปให้ลูกให้หลานทานกันครับที่เหลือไว้วัดนะ
ตั้งใจไว้
ไปไว้ในรถ
ครับ
เดี๋ยวผมเก็บไว้ยกมาเก็บ
เออพี่ก่อน ยกเลยครับยกไว้เลยนะครับยกไว้เลย อ่านี่ฮะหันมาหาตาจันหน่อยฮะหวัดดีฮะตาจันครับ อ่า ไว้ที่ตาจันก่อน กระเป๋าตังเอาเก็บก่อนครับคุณแม่เอากระเป๋าตังเก็บก่อนนั่นแหละครับขอบคุณมากครับกระเป๋าตังนะฮะเงินนะครับกระเป๋าถือเอาหลบข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นบาปกับเรานะครับ แม่ นะฮะเข่งของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยเก้าใบติดอยู่ที่ใครดูไลฟ์สดอยู่ฝากหน่อยฮะช่วยขับรถเอามาคืนหน่อยไม่งั้นวันนี้ต้องซื้ออีกสองสามพันนะฮะ เดี๋ยวของถวายเสร็จแล้วช่วยยกไปไว้ข้างในเลยนะครับยกไว้ในศาลาเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะ นี่ก็ผมใช้โทรศัพท์ของเสวิไลฟ์สดอยู่นะฮะโทรศัพท์ของผมนี่พังไปสองเครื่องแล้วนะฮะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนี่พังไปแล้ว ต้องใช้ iPhone สิบเอ็ด ของเสวิ อ้าวใครจะบริจาค iPhone ก็รับนะ อันนี้อันนี้จะรับเครื่องนี้ไง ใกล้พังแล้ว พังจริงๆนะทำไปเล่นไป ไลฟ์เสร็จดีดกลับเลย นี่ก็นะฮะต้องยืมโทรศัพท์ นะฮะ iPhone สิบเอ็ด ของเสวิเนี่ยมาไลฟ์แทนนะครับเครื่องผมเรียบร้อยไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสจจ้านะครับจากสามร้อยยอด เป็นลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่นแล้วนี่เลิกเป็นยากนะฮะบอกกันเลยนี่โอ้โหฮะน้อง น้องปุ๋ยนะฮะมา โมทนาบุญด้วย เมื่อวานก็เอาข้าวมามาให้คณะติดตามกินนะฮะขอบคุณมากๆมีน้ำใจมาก ในเส้นทางนะครับ นั่งรอกันได้เลยนะฮะล่มๆ เจ็ดนาฬิกาสามนาทีนะฮะยังอยู่ภายในวัดนะฮะ วัดนี่เดี๋ยวทางออกอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะสู่ถนนเพชรเกษม น้ำเดี๋ยวช่วยยกไว้ข้างในศาลาวัดเลยนะครับของทุกอย่างมาถวายยกไว้ในศาลาวัดเลยนะครับ ปัจจัยเอาออกนะครับใครจะถวายปัจจัยกระเป๋าเงินกระเป๋าถือเดี๋ยวเอาหลบนิดนึงนะครับ พี่ถอดบวกเลยครับครับผมท่านจะเลย ให้พร อ้าวหนูน้อยคนนี้นี่น่ารักจริงๆเลยอ้าวพนมมือไหว้หลวงตาหน่อยลูก เออสาธุนั่นแหละ โอ้แดดดีนะ